สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา cast เกมกันนะคะ หน้าแดงผิดปกติปะวะ
ไม่หรอ โอเคได้ยินเสียงกันไหม
วันนี้เราจะใช้ไมค์กัน น่าจะได้ยินแหละ เพราะว่าใช้อยู่
เนี่ยมาเอาชีวิตรอดกันนะคะ มีอะไรอยู่บนหัวเรา อะไรอ่ะ
เอา เออเอาระดับกลาง
อืมอ๋อ normal เฮ้ย ระดับกลางมัน
normal ไง
easy normal ปะ
เออ
แต่ทำไมมันดับวะ
มีไม่มี monster ด้วยไง
อ๋อ เฮ้ย เราปรับ easy easy normal
วันนี้กลับมาจากโรงเรียนนะคะ ก็ทำภารกิจอะไรเสร็จแล้วกินลำไยไปแล้วนะคะ
อย่าพูดสิคะ
อ่ากินมันแก้ว กินมันแก้วกินตดใส่
เกียตดใส่แมว แมวเป็นลมแมวเป็นลมบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันเอ้ยบ้านเดียวกัน
แมวเป็นลมแมวเป็นลมเอา
เพราะว่าถ้าสร้างคนละบ้านนี่ยุ่งยากแน่ๆ
มีหมา มีหมา
หมาคนละตัว
หมา
เจอหมายัง
ยัง ยังไม่เจอ skeleton เลย
สร้างบ้านแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวหลง
เออ
เดี๋ยวหลงที่จุดเกิด
แถวจุดเกิด ถ้าสมมติเราแจก seed map map ที่แบบอลังการอะไรไปอย่างเงี้ย แบบเป็น map เมืองอะที่เราเคยรีวิวไปถึง part ที่สามแล้วมั้ง map เมืองที่สร้างเองอะคิมจำได้เปล่า
เออ map เรายังไม่ได้เล่นเลยนะ
map ไหนวะ
ไอ map C I E A M หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ฮะ
เอา
ถ้าสมมุติเราแจก
เอาชีวิตรอดไง
สมมติเราแจก seed เราแจกชีตเรา เราแจก seed ไปนะคะ แล้วถ้าสมมติ
ซีคืออะไร
seed เป็นเป็นเหมือน ไอ ดี map อะ
อ๋อเออ
คล้ายๆ ไอ ดี map ประมาณเนี้ย สมมติเราแจกไปใช่ไหม แล้วคนอื่นจะไปเล่น seed map เราได้ไหม อยากรู้ ใครเคยลองก็มาคอมเมนต์ใต้คลิป
ถามไอเอมดิ
เออ เอ๊ะ
ไม่ใช่ถามตอนนี้
มันไม่อยู่หรอก
หึ
ตอนนี้มันไม่อยู่หรอก
ไม่อยู่
ถามไม่ได้
ไม่อยู่บนโลก
เออถามไม่ได้
พูดอย่างนี้ไม่ดีนะคะ ถือว่าเป็นการแช่งเพื่อนนะคะ
ไม่เจอสัตว์เลยสักตัว อะไร อะไร ไม่ได้หลอกด่าเองสักหน่อย
โอ้ตัวอยู่นู่นคิดว่า
โอ๊ย skin เขาออกจะเป็น creeper มองได้ไงเป็นหมา
ก็ดูมึงย่อ
เขาย่อเหรอ
เออ
เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อ
เออ เอาย่อเออเอาย่อย่อย่อมาเป็นสายย่อช่างแม่ง
เอาย่อย่อย่อปัว เออช่างมันเถอะ
แดดแสง
ซอมบี้เดือดา
โอ้ยปิดได้ไหมอะ
มันก็มืดสิ
ประมาณ
เมื่อวานอัดคลิปอยู่ดีๆแม่ปิดไฟปิ๊ง
เป็นไงบ้างคะ
โอ้เถียงกัน
แม่มันไฟ
แม่ปิด ไฟแล้วอัดคลิปบ้าบอยเลิกกันได้ละ
จริงเลย ไม่ให้ได้ชุดก่อนแล้วค่อยไปสร้างบ้าน ช่างแม่ง
Normal นะเว้ย Keeper นะเว้ย
อุ้ยเฮียอันนี้ใครตัดไว้เปล่า ทำไมใบไม้มันหายไป
ฮะ
อ๋อมันสูง
สัตว์ยังไม่มีตัวเลย คิมคิมเป็นคิมเป็น จะเสร็จยัง
มันเป็นสัตว์เดรัจฉาน เนี่ยตรงพื้นนี่ก็มี
สัตว์อะไรกันล่ะ
อ่านไง
เป็นสัตว์เดรัจฉานสินะ
เราจะครบหนึ่งชุดแล้วนะ เราสี่สิบสาม เองไงเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสี่
โอ้ยอย่างงี้ อ้าวอุ้ยอุ้ยเพลิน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 
แต่พอน้องกลับมาน้องจะต้องจิกไมค์คืนแน่เลยแล้วเราก็จะไปเอาไมค์เก่า
มองมุมกล้อง
เพราะคุณคิมใช้ของเราอยู่
อืม แต่ถ้าเราใช้อ่ะ
คิมมึงไปซื้อมาเลย
ถ้าเราใช้อ่ะ
ร้อยสี่สิบแปดบาท
เหรอ
อืมอันนี้เก้าเก้า
ซื้อแบบไอ้วานดีกว่าเฮ้ยแต่อยากซื้ออันเนี้ย
แต่นั้นใช้ดีนะเสียงมัน
อันนี้มันเก๋ดีอ่ะเออมันเก๋ดีอ่ะ
แล้วมันก็พบง่ายด้วย
เออ
อัน เนี้ย <laughs> ใส่กระเป๋าไปไม่รู้จะหักหรือเปล่า
หักแน่นอนอ่ะ อาจจะไม่ได้ยินสิเกมนะคะ เฮ้ยแต่ในกล้องมันจะได้ยินเสียงเกมไหมพออัดมาเสร็จอะ
ไม่ได้ยินค่ะ
โอเคจะได้ไม่ต้องหลีเสียงเกม
เหมือนเขาได้ยินเสียงเกมเลย มันจะได้ยินในนั้นไหมมันจะได้ยินในนี้
ไม่ได้ยิน
ไม่ เพราะว่าเราใช้เป็น เดี๋ยวเขาจะ ลองจะลองเสียบเป็นสายสายฟังดูแล้วว่าเขาจะดูว่า มันมันได้ยินเสียงเราไหมถ้าได้ยินเสียงเราก็ work นะ
อืม
ก็จะได้ยินแต่ไมค์เก่าเขาได้ยินเสียงเกมได้ยินเสียงเรา ทำเองกับมือ
นะ
ไมค์เก่าอ่ะ
ทำเอง
อืมใช้หูฟัง
โอ้
ฟังมาพันๆแล้วก็ทำเป็นไมค์จบ อันนี้แค่ลองทดสอบใหม่แล้วก็มาเล่นชีวิตรอดด้วย แต่อันนี้จะไม่มี part ก็เอ้ยใหม่ๆเนาะ
อืม
อาจจะมาเล่นเป็นบางครั้งแบบเป็นแบบฉลองอะไรประมาณนี้อ่ะแบบ มา ฆ่า creeper หรือให้ creeper แม่งระเบิด map ให้หมดเลย
อืมไม่ดีมั้ง
<laughs> ไอ้คีมันจะมืดแล้วอ่ะ มันบ่ายสองแล้วอ่ะ
เขาตัดไม้ได้หกสิบสองแล้วอ่ะ
อีกสองอัน พวกมึงก็รีบสร้างบ้านซะ
มีไม้แท่งเดียวบ้างเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย ตัดตัดไปแล้ว ไม้แท่งเดียวค่ะไม้แท่งเดียวหนูต้องการไม้แท่งเดียว ไม้แท่งเดียวค่ะอุ้ย ข้างบนมันเป็นอาณาจักรหินใช่ไหม
ไม่รู้เออใช่ อยากไปอาณาจักรหินนะ
กำลังจะขึ้นไป
สร้างบ้านที่อาณาจักรหิมะ
เออ
มันจะได้ไม่มี creeper อะไรเยอะ
นี่หูฐานเพียบเลยมีน้ำตกด้วย กำลังจะพูดเลยค่ะ ปี๊ดเลยค่ะ รู้แล้วมันปี๊ดเลยค่ะ อุ้ยวิวสวยมากอะข้างบนอะ เหมือนอยู่ดอย มันก็ไม่เชิงหินขนาดนั้นอะ
มันจะเป็นหญ้าด้วยใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่มันจะหาทางง่ายอยู่นะ
อุ้ยอุ้ยมีพื้นที่มือ เมื่อกี้เสียงเนี่ย มีพื้นที่ล่างด้วยนะ
อาจจะเออแบบ กระตุกนิดหนึ่งอ่ะ หูสวยอ่ะ
ไหนอะ
มันเป็นโมอุ้ยแหลกอ่ะ นี่อุโมงค์
มีหมูมีหมูมีไก่
ฆ่ามัน
ข้าม
ฆ่ามันจำได้ป่ะที่เราเล่นเกมกันอยู่ในคอมอ่ะ
ข้าม แค่คนไก่ฆ่าม
เนี่ยครีมเนี่ยตรงัเนี้ยครีม
น ไหนไหนตรงไหนคิมเฮ้ย หมูตกตายแมว
สวยอ่ะ
อุ้ยมีวัวด้วย หมู
เฮ้ยมันเป็นถ้ำปะเนี่ยไม่ใช่ถ้ำ
หมู หมู ไม่มีเนื้อ
พี่ครีมไม่ใช่ถ้ำอ่ะ
ไหนโอ้
แล้วมัน
ยฆ่าวัวอยู่
มันเป็นอุโมงค์อ่ะแล้วมันก็มีฐานให้เราด้วยอ่ะเพราะมันเป็นอาณาจักรหินอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ สร้างบ้านอยู่แถวนี้แหละดีละ
โอ้ยไม่มีสัตว์ตัวไหนมีเนื้อเลยหรือไงนอกจากไก่เนี่ย
โอ้กุ๊กไก่กุ๊กไก่เขากินเนื้อหมูไปหมดแล้ว
ด้วย เรา
คือ เสียใจ ที่ฉันชอบ
ทำนาย เขา
ไปทุกที ความคิดไม่ตรงกับใจสักที ถ้าหากยังเป็นคนแบบนี้
อากาศหิวเอ้ยอาการหิว
ไม่รู้ว่าเธอจะยังพูดใจกันไหมคิดมันจะเมื่อ
อ้าว เป็นเหมือนเราเลยเตย
ไหร่ ถ้าหากความผิดที่ฉัน
เตยมีไม้สักอันหนึ่งไหม
ทำ ยังไม่เธอ
วางหน่อยวางหนึ่ง
ต้องเสีย ตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ก้อนหนึ่ง
ยังไม่เธอ ต้องร้องไห้
เย้ครบหกสิบสี่แล้ว
จากโลก
จะ สร้างบ้านกัน
ใจดี นี้ใจคงไม่ไหวที่จะ โอ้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 รักแพ้รักไม่ว่าจะ จะอะไรวะ หากว่าตัวล้มเฮ้ย ไม้หกสิบสี่อ่ะไม้แปรรูปหกสิบสี่สามชุดพอดี
หรอ
เฮ้ยครีมเขามองไม่เห็นอ่ะ
ทำเป็นแปรรูปให้หมดเลยนะ
มันแปรรูปหมดแล้ว ครีมเขากลัว ครีมเขามองไม่เห็น
อุ้ยไม้หกสิบสี่อ่ะไม้ที่ยังไม่ได้แปรรูปหกสิบสี่ชุดหนึ่งอ่ะแปลออกมาได้สี่ชุด นะเตยหยุดเราอยู่นี่เราอยู่นี่ เตยทุบอะไรอ๋อไม้ โอ้ย อะไรวะเนี่ยตกมากับเตยเลย อยู่บนนี้เหรอ
อืมอยู่แถวๆนี้แหละ
อุ้ยดูดิ อาทิตย์อ่ะ เห็นปะ
ไม่มืด
โอ้ยเตยเราวิ่งไม่ได้
เขาคิดเอาว่าเขา วิ่งตอนอาหารเหลือหนึ่งอ่ะ
พลทหารเหลือสามอ่ะ
นอนกันนอน
นอนยังไงล่ะ
แทนที่จะหาแกะนะคะ
มาแล้วเว้ย
ระหว่างกลับมาแล้ว ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่
เตยก็ต้องซ่อนตัว ไหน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  เออใช่
ขวานพี่ไม่ได้ปะ
คลิปกันเลยไหมเตย
หืม
ลาคลิป
อืมก็ได้นะ
โอเค งั้นสำหรับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เย้เย้